ราชาอาหารทะเลแปรรูปนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันนะคะ เดี๋ยวนำทุกท่านเข้าสู่ วี ที อาร์ นะคะ ตรงนี้ค่ะ เชิญรับชม วี ที อาร์ ได้เลยค่ะ
ค่ะช่วงทักทายกันวันนี้นะคะ ใครที่อยากสร้างรายได้เนี่ยต้องทางนี้ค่ะกับร้าน King Meal อาหารทะเลแห้งร้านนี้ใครที่แบบว่าชอบกินอาหารทะเลแห้งเนี่ยห้ามพลาดเลยนะเพราะว่าดูสิคะของเขามีให้เลือกทั้งหมดร้อยกว่าเมนูโอ้โหเยอะมากเลยอะแต่ว่าที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็น signature ที่ขายดีที่สุดของร้านนี่มีตั้งแต่ปลาหมึกฉาบปลาหมึกกรอบปลาหมึกบดปลากระพงทุบคือจะบอกว่า ถ้าพูดวันนี้ไม่จบไม่หมดต้องเข้าไปดูใน Facebook ของเขานะคะ มันจะมีเยอะกว่านี้มาก แล้วจะบอกว่า packaging ของเขาเนี่ยดูสะอาดตามาก เพราะปกติอาหารทะเลแห้ง มันจะแบบว่าเป็นผงๆข้างนอก แต่ว่าร้านนี้คือเขาไม่สต็อกของเลย เพราะฉะนั้นใหม่สด ใหม่สดแน่นอน แล้วอย่างของเขาเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมหมดนะคะ ตรงจากทะเลอ่าวไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลย อาหารทะเลที่นั่นน่ะคือขึ้นชื่อ แล้วก็สดใหม่แบบนี้ ใครสนใจอยากจะลองเอาไปทานดูก่อนนะคะ หลังจากนั้นแล้วรู้สึกว่าโอ้มันดีจริงๆ สามารถเอาไปขายต่อสร้างรายได้ของตัวเองได้เลยนะคะ สั่งซื้อไซส์ S สิบ ชิ้นเนี่ยก็คือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หรือว่าถ้าสั่งซื้อไซส์ M สิบ ชิ้นนะคะ ก็ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทคือได้เยอะแบบนี้เลยนะ อย่างอันนี้คือไซส์ S ค่ะคุณผู้ชม นี่นะ แบบทานแกะทานง่ายๆ เป็นแบบนี้เลย ถ้าไซส์ L นี่ก็คือแบบนี้เลยนะ ไซส์ใหญ่ ให้ชิมด้วยเดี๋ยวกินปลากรอบมีที่น้ำฝนลองชิมดูของเขาจะกรอบใหม่แน่นอน นี
แตกแล้วแตกอีก
่
ตัดยังไงก็ได้แค่นี้
เปิดบิล เปิดบิลได้เลยค่ะ ใครสนใจนะ ถ้าไซส์ S เปิดเปิดบิลเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้น เอาไปขายต่อรวยแน่นอนค่ะ
ปังค่ะขายต่อรวยแน่นอนนะคะ ยกทะเลสุราษฎร์มาไว้ที่ King Meal ราชาอาหารทะเลแปรรูปสวัสดีค่ะ เจ้าของแบรนด์สวยมากๆเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ มีอันนี้เป็น product นะคะของทางแบรนด์นี่มาพร้อมกับ มีอะไรบ้างคะแนะนำเป็นที่เป็น best seller ที่สุดที่สุดเลย
ค่ะขอแนะนำตัวสั้นๆค่ะ King Meals ราชาอาหารทะเลแปรรูป เราเอาขุมทรัพย์จากทะเลสุราษฎร์ธานีอ่าวไทยมาถึงมือคุณแล้วค่ะ เชื่อในคำสอนของเตี่ยที่เตี่ยสอนว่าจะกินอะไรต้องกินแต่ของดี อยากกินของไม่ดีให้ลงพุงเสียเปล่า จะทำอาหารอะไรให้ลูกค้าได้ทาน ให้มั่นใจว่าลูกค้าได้ทานของดีเหมือนลูกหลานของเตี่ยค่ะ วันนี้สินค้าดี top สิบ นำมาเสนอคุณที่ตรงนี้แล้วให้คุณได้รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลอบกรอบประเภทปลา ประเภทปลาหมึก กุ้งหรือปูค่ะ วันนี้ top seller ของเราคือปลาจิ้งจั้งปลาชิงชางปลาจิ้งจั้งก็คือตัวเดียวกันปลาจิ้งจั้งของเราทำเป็นสามรสเลยรสที่หนึ่ง Original คนที่ชอบแบบ plain จะชอบแบบนี้มากทานกับข้าวต้มทานเล่นทานโค้กชากาแฟได้ทั้งหมด รสชาติที่สองกับปลาจิ้งจ้างสมุนไพรคนที่ชอบใบมะกรูดทอดกรอบพริกขี้หนูอบแห้งถั่วลันเตาคู่กับปลาจิ้งจ้างก็ต้องเป็นรสนี้เลยค่ะปลาจิ้งจ้างสมุนไพรและปลาจิ้งจ้างงาขาวเราเพิ่มแคลเซียมและเพิ่มแมกนีเซียมฟอสฟอรัสเพื่อบำรุงข้อเข่าข้อกระดูกให้สำหรับผู้สูงวัยและนักกีฬาผู้ชอบเล่นออกกำลังกายเป็นตัวสร้างโปรตีนอย่างดีค่ะในหมวดของปลาจิ้งจ้างปลาจิ้งจ้างจะเป็นตัวเด่นเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยปลาซิวต้มยำทางมาเลเซีย เค แอล รับสินค้าเราไปขายส่งในห้างที่มาเรรวมถึงร้านอาหารไทยที่มาเรเพราะปลาซิวต้มยำมีความหอมของต้มยำไทยค่ะใบมะกรูดพริกขี้หนูต่างๆเป็นเมนูชูโรงปลาเกล็ดขาวปรุงรสปลาแก้วขาวอบเกลือปลาแก้วสมุนไพรและอีกนานาชนิดมาถึงหมึกหมวดของปลาหมึกสักนิดนะคะหมึกหยองเชอรี่หมึกหยองหิมะตัวนำขายง่ายกำไรดีสินค้าเราที่เกริ่นมาทั้งหมดผ่านนวัตกรรมการแปรรูปไร้เคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นธรรมชาติคัดสรรจากอ่าวไทยสุราษฎร์ธานีมั่นใจได้ค่ะว่ากินของดีเพื่อสุขภาพวันนี้และเพื่อคนที่คุณรักต้อง King Mills ราชาอาหารทะเลแปรรูปค่ะ
ค่ะยกทะเลมาแบบทั้งทะเลสุราษฎร์มาไว้ที่นี่เลยนะคะอย่างเป็นซองแบบนี้ค่ะอยากจะทราบในเรื่องของราคาต่อซองถ้าเกิดว่านำไปขายอย่างเงี้ยราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
ราคาขายปลีกที่เรา resize ให้แพ็คเล็กๆทานครั้งเดียวหมดเพราะอะไรเพื่อสุขภาพคุณไม่ต้องเก็บต่อในตู้เย็นถูกต้องไหมคะเมื่อเปิดเมื่อเปิดทานแล้วกรอบหอมใหม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และสามารถนำไปเป็นของฝากสำหรับเพื่อนฝูงคนที่คุณรักได้หลากหลายเมนูในหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณสามารถเลือกได้สองอย่างเลยแพ็คเดียวห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะแล้ววันนี้โปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีสำหรับงานชี้ช่องรวยซื้อสี่แล้วแถมให้อีกหนึ่งค่ะเด็ดกว่านั้นคือโปรโมชั่นแฟรนไชส์ของเราเริ่มต้นเพียง สามพันห้าร้อย บาทและลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะได้ Product Franchise ถึง หนึ่งร้อย แพ็คคละให้แล้วกับสินค้าขายดีค่ะ
ค่ะอย่างเราสนใจที่จะไปทำเป็นแฟรนไชส์ราคาเห็นบอกว่าเริ่มต้นหลักพันอันนี้จริงๆเหรอคะ
หลักพันมีอยู่จริงของดีอยู่ที่นี่กับ
ค่ะ
King Mills ค่ะเพียง
ค่ะ ค่ะ
สามพันห้าร้อย อย่างน้อยกำไร ยี่สิบแปดถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่บังคับราคาขายปลายทางตัวอย่างของเราบน
ค่ะ
Shopee King Mills ราชาอาหารทะเลแปรรูปแพ็คละห้าสิบเป็นสินค้าขายดีถ้าคุณต้องการตลาดที่ได้ราคามากกว่านั้นเราพร้อมเป็น
ค่ะ
consult ค่ะ
ค่ะ
ใน area คุณ location คุณไปติดต่อหาร้านอาหารผับบาร์
ค่ะ
เราานอาหารเกรดพรีเมียมคู่กับสินค้าเรานำเสนอเอาค่ะ
ค่ะ
ไปเสิร์ฟบนจานเป็นท็อปปิ้ง ราคาจะได้สูงกว่าแพ็คละ ห้าสิบ ด้วย
ค่ะ
แฟรนไชส์นี้มี เจ็ด โมเดลนะคะ เริ่มต้นที่minimum เพียง สามร้อย สามพันห้าร้อย วันนี้ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสำหรับคนที่วางเงิน Deposit อย่างน้อย หนึ่งพัน นะคะ มีเวลาตัดสินใจโอนภายใน
ค่ะ
หนึ่ง อาทิตย์ค่ะ คุณยังได้โปรโมชั่น
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เช่นเดิมค่ะ
ก็คือลดจากราคาสามพันห้าร้อย
สามพันห้าร้อยยังลดให้อีกสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ถือว่าถูกแล้วนะ ลดอีกไปอีก
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะงานนี้กันอีกด้วย
ค่ะ สำคัญตรงที่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดออนไลน์
ค่ะ
ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหน
ค่ะ
ถ้าคุณพิมพ์ว่า King Meals ราชาอาหารทะเลแปรรูป บนเว็บไซต์ Facebook YouTube TikTok หรือลิงก์ต่างๆ
ค่ะ
คุณจะเจอเราได้ง่าย
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาเรานะคะ
ค่ะ
เราลงคลิปทุกวันให้คุณเห็นว่าการขายสินค้าไม่ใช่เรื่องยาก และสิ่งสำคัญสินค้าคุณภาพดีเก็บได้นาน
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากจะไปลองชิมนะคะ กับอาหารทะเลแปรรูปแบบนี้ บอกพิกัดบูธหน่อยค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมตามไปชิมกัน อยู่ที่บูธ
ค่ะ ด้านหน้าของเวทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถเดินไป บี สิบเจ็ด ค่ะ
ค่ะ
ด้านหน้าตรงนี้เลยหาง่ายไม่ยาก
ค่ะ
ถ้าสงสัยหาไม่เจอโทรมาค่ะศูนย์
โทรมา
เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ King Meal ราชาอาหารทะเลแปรรูปขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
มาชี้ช่องรวยนะคะ ในราคาเริ่มต้นหลักพัน อย่างที่หญิงบอกนะคะ ตอนแรกหญิงบอกว่าอย่างแฟรนไชส์ในงานของเราค่ะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ต้นๆ ไปจนถึงระดับใหญ่ก็คือหลักล้าน